น้องไว้กับฝนวันนี้พ่อแม่น้องไว้ก็มา
ครับผมนะนี่
พ่อแม่น้องไว้ก็มา
โอ้โห
นี่น้องไว้ลูกคุณหนูครับเชิญครับ
เออ เชิญกลางเวทีนะครับไว้และฝนนะครับ
ฝน
สวัสดีครับ
ที่มาจากมหาลัยใช่ไหม
อ๋อรีบมารีบมาเพื่อมาแถลงข่าวเราเลยนะครับอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวให้ทักทายแนะนำตัวรับบทเป็นใครนะครับเริ่มต้นที่ไว้ก่อนแล้วกัน
ไว้ครับเชิญครับ
ครับผมไว้นะครับรัฐพงศ์พิงามครับรับบทเป็นคิรันครับ
คิรันนะครับน้องฝนล่ะ
ใช่ครับ
ค่ะฝนสดาภฉัตรนะคะ ก็รับบทเป็นซังค่ะ
นะฮะในเรื่องแต่ละคนมี character เป็นยังไงบ้างนะของไว้ก่อน character ของเรา
ไว้ครับ
เป็นผู้ชายที่เงียบไม่ค่อยยุ่งกับใครครับแล้วก็จะชอบดูภาพยนตร์แล้วเราแข่งเรื่องของผู้กำกับ
ครับ อ่าฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
ครับผม
แล้วก็หมดยังหมดแล้ว หมดแล้ว
ใช่ประมาณนี้
ใช่ประมาณนี้
ครับผมน้องฝนล่ะไงเขา
คือพวกเราเนี่ยเรียนคณะนิเทศค่ะ แล้วตัวคนที่เป็นซังอ่ะแอบปลื้มเขา
อืม
มันจะมีการโหวตให้เป็นแบบ ambassador เหมือนเป็นดาวเดือนอะไรอย่างเงี้ย คนนี้เลยค่ะทุ่มหมดตัว มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถโหวตให้เขาจนได้เป็น ambassador ของคณะค่ะ
โอ้แล้ว
โอ้ พวกเราชอบเขาใช่ไหม
จริงเหรอแบบเหมือนแอบปลื้มเงี้ยเหรอแล้วสุดท้ายได้เจอกันแบบมีได้เจอกันตอนไหนหรือไง
เขา ค่ะก็จะมีเจอกันแล้วเราจะแบบพอเห็นหน้าเขาเราจะจินตนาการเห็นภาพพูดแบบความจิ้นของเราสองคนทั้งที่เขาไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลย
อ่า
อ๋อมโนมโนเออ
มโนของเราเอง
ใช่
ครับผม
มีแบบมีซีนสวีทกับเขาอะไรเงี้ยที่เขาคงจะแบบอะไรของแก
งงง
งงงสวยครับ
ครับผม
ได้มาเจอกับพี่ฝนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกโอเคครับที่ได้เจอกับฝนครับแล้วก็เห็นฝนเล่นละครหลายเรื่องเล่นหนังหลายเรื่องครับก็ดีใจมากครับ
ครับผมนะ
ได้ได้ ไม่ดังไม่ดัง
ฝนล่ะน้องฝนเคยร่วมงานกับไว้มาก่อนไหม
เคยค่ะ ก็เจอกันครั้งแรกตอนตอน fitting
ครับผม
เป็นการเจอกันแบบ ไม่รู้ด้วยว่าพระเอกเราอะเป็นใคร รู้วันนั้นเลย
ทำไม เอาเหรอ
ใช่
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็แบบอ๋อเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออนะครับน่าจะสนุกนะเรื่องนี้
มันจะน่ารักแล้วตอนนี้กระแสคู่เราครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่กระแสแรงมากครับน้องฝนครับรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นเนาะ เพราะว่าจริงๆยังไม่ได้เริ่มถ่ายกันเลย แล้วก็ พออ่านบทแล้วมันก็แบบมีซีนที่เคมีเยอะๆอะไรเงี้ยก็กังวลอยู่เหมือนกัน
ครับผมดูแล้วคิดว่าจะฟินไหมคู่เราน้องไว้
ก็ก็น่าจะฟินนะพี่
ครับผม
พี่พี่ว่าฟินป่ะ
ฟินพี่ว่าฟินอยู่แล้วฟินอยู่แล้ว
ฟิน ครับผม อ่ะโอเคสุดท้ายนะครับเดี๋ยวให้ไปฝากถึงแฟนๆหน่อยให้ติดตามเรื่องของเรา
ครับอ่ะฝนก่อนก็ได้เดี๋ยวให้ไว้ปิดท้าย
น้องสะกิดเลย เลยฝนเลยฝนเลย
ทำไมอ่ะ
ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามเรื่องของเราด้วยนะคะ ยังไงก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ รับรองว่าแฟนๆหนังสือเนี่ย เราอยากทำให้มันกรี๊ดกว่าตอนอ่านนะคะ
เออนะฮะ
นะเอาไว้ครับ
ครับผม
นะครับก็ผมก็จะตั้งใจทำผลงานนี้ออกมาดีที่สุดครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ถาด้วยครับ ที่มอบโอกาสดีๆให้ไว้ให้กับไว้ครับ
เนี่ย ไว้มันขี้อายนะไว้มันขี้อาย
เป็นไง ไว้ ไว้ไว้พี่อายอ่ะน้องผมพี่อายอ่ะ
นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ถ่ายภาพคู่กันหน่อยนะพี่ๆสื่อมวลชนนะ ครับฝนและไว้นะครับ
อ่ะ อ่ะ นะครับ โอเคถ่ายภาพครับไว้เราต้องยิ้มสู้กล้องเอาไว้เออเราต้องยิ้มสู้กล้องเอาไว้
วันนี้ใครมาเชียร์ไว้กับฝนขอเสียงหน่อยเร็
ขอเสียงหน่อยเร็ว
ว เหมาะมากนะครับคู่นี้
น่ารักมากนะครับเป็นแบบสาวมโน
ครับผม
กับหนุ่มขี้อาย
แต่ว่าทุกคู่เราสัมภาษณ์กันมารู้สึกว่าแบบทีมงานได้ทำการ casting อย่างดีมาก
เหมาะสม
ทุกคู่มีเคมีเข้ากันหมด
เหมาะสมทุกคู่
ครับผม
ครับผมยกเว้นคู่วิกเตอร์
ทำไมฮะ
น้องพิกเลตน่าจะได้ดีกว่านี้ น่าจะได้ดีกว่านี้
ไอ้วิกเตอร์น้องเราไงวิกเตอร์คนดีคนเดิม
โอ้
นะครับผม อ่า โอเคเดี๋ยวท่านนี้ก่อนนะครับขอเสียงเรียกดังให้ไว้และน้องฝนครั
เย้
บ
อ้าวขอบคุณมากครับเชิญครับไว้ผ่านไปแล้วมีไว้ก็ต้องมีใคร มีไว้ก็ต้องมีใคร ขอเชิญ